ครับต่อจากคราวที่แล้วนะครับ ที่มันหลุดไปนะครับ อ่ะต่อจากคราวที่แล้วนะครับ ต้องดูคลิปที่แล้วก่อนนะครับ แล้วค่อยมาดูคลิปนี้ถึงจะรู้เรื่องนะครับ อ่ะ คราวที่แล้วก็ถึงนี้แหละ แต่มันดับไปเลยนะครับ ให้รอมันก่อนนะครับ หมุนเตี้ยวๆ ได้แล้วนะครับ สังเกตที่เงินนะครับเงินกับเพชรมันจะยังไม่ได้แฮ็กนะครับ ให้คุณกดเพย์ก่อน กดเพย์ คือเงิน มันจะให้ตอนที่เราทำภารกิจเสร็จนะครับ มันจะให้มาแบบ ไม่จำกัดเลยนะครับ รอแป๊บนึงครับ กด Start Mission เลยนะครับ ซูม ยิงมั่งเลย สังเกตตังค์ครับเห็นไหมครับ โหได้มาแบบ99999เลยครับ สุดยอด ครับได้มาทั้งตังค์ทั้งเพชรเลยครับ ครับจบคลิปนี้เท่านี้นะครับ หลายๆคนอาจถามครับ ทำไมไม่ทำมา EP เดียวเลยนะครับเพราะคราวที่แล้วมันดับไปนะครับ อยู่ดีมันก็ดับไปเลยนะครับ ครับคราวนี้จบคลิปของแท้นะครับ ขอบคุณครับ